สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ย บันทึกสองครั้งแล้วคลิปนะครับ ก็กล่องก็มีปัญหาอยู่เรื่อยนะครับ วันนี้นะครับมาพบกันนะครับ ในเรื่องของ ไอ ซี ผลิตความถี่ ไอ ซี ในที่นี้ก็คือ ไอ ซี ห้าห้าห้า นะครับ ที่เราใช้ผลิตความถี่โดยทั่วไปนี่นะครับ ทีนี้นะครับโดยทั่วไปนี่นะครับ ไอ ซี ห้าห้าห้า นี่นะครับ เราเห็นวงจรผลิตความถี่ที่ใช้ ไอ ซี ไอ ซี ห้าห้าห้า ไอ ซี Timer นี่นะครับ ก็จะทำการอะไรผลิตความถี่โดย นะครับ บางครั้งก็จะมี มีสังเกตไหมครับวงจรจะมีเกือกม้าหรือพอร์ต นะครับ ปรับค่าความถี่ นะครับ เพื่อเอาแรงไฟนี้ไปชาร์จที่ C เพื่อกำเนิดความถี่นั่นเองนะครับ ความถี่ก็จะเปลี่ยน แต่วงจรทั่วไปแบบนี้นี่ นะครับ การ การปรับความถี่นี่ จะไม่ค่อยเป็นเชิงเส้น นะครับ ไม่ไม่มีความเป็นเชิงเส้นสักเท่าไหร่ วงจรทั่วไปแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นเราจะมาแก้ปัญหา นะ วงจรแบบนี้นี่นะครับทั่วไปนี่มันก็จะจะชาร์จ นะครับ แรงไฟจะชาร์จ C นี่อยู่ในช่วง หนึ่งส่วนสาม ถึง สองส่วนสาม ของแรงดันแรงจ่าย นะครับ แบบทั่วไปก็จะแบบนี้ นะครับ ทีนี้เราก็จะจัดใหม่ให้มันชาร์จแบบ ลักษณะก็คือ ให้การชาร์จ C นี่นะครับ ใช้แรงไฟนี่ผ่านวงจร ควบคุมกระแสคงที่นี่นะครับ ชาร์จเข้าไปยัง C นี่นะครับ ให้มีการชาร์จอยู่ในช่วง หนึ่งส่วนสี่ ถึง หนึ่งส่วนสอง ของแรงดันแรงจ่ายนะครับ นะครับ ของแรงดันแรงจ่ายนี่แหละนะครับ ทำให้การปรับความถี่นะครับที่ พอร์ตตัวนี้นี่นะครับ มีความ เป็น linear เป็นเชิงเส้นนะครับ มีความเป็นเชิงเส้นมากขึ้นนะครับ คือค่อนข้างที่จะ ผิดพลาดน้อยนะครับ แม้แรงดันแรงจ่ายนี่จะเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แรงดันแรงจ่ายจะกระเพื่อมไปบ้างก็ไม่มีผลแหละ นะครับ ก็คือเป็นวงจรที่เสถียรภาพนะครับ ผลิตความถี่ตั้งแต่ สองเฮิรตซ์ ถึง ห้า กิโลเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ช่วงความถี่ที่ทำการปรับได้นะครับ ผลิตได้นี่จะอยู่ในช่วง สอง สองเฮิรตซ์ถึง ห้า กิโลเฮิรตซ์ประมาณนี้ นะครับ โดยไม่ผิดพลาดเลยนะครับ ทีนี้ก็จะทำให้เวลาที่เราปรับนี่นะครับ แกนแกนมุมของการหมุนหมุน มุมของการหมุนอ่า volume หรือหรือ pot ตัวนี้นี่นะครับ มันก็จะ linear ในการผลิตความถี่นะครับ ก็ปรับที่ตรงนี้แหละเกือกม้านี่มีความเป็น linear ก็คืออสมมุติว่าไม้บรรทัดนะ เห็นไหมครับว่าหนึ่งฟุตนี่มีมีสามสิบเซนใช่ไหมครับสามสิบเซนติเมตรนี่หนึ่งฟุตนะครับ ไม้บรรทัดนี่เขาจะแบ่ง linear มากเห็นไหมครับ ช่วงห่างของมันนี่แต่ละเซนนี่จนถึงสามสิบนี่ อันนี้เขาเรียกว่ามันมันมัน linear นะครับ ถ้าไม่ linear ก็คืออ่าช่องนี้อาจจะใหญ่ใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะครับ ใหญ่เล็กไม่เท่ากัน แต่ก็สามสิบฟุตคือสุทธิคือไม่ใช่สามสิบฟุตสามสิบเซนเหมือนกัน แต่แบ่งขีดไม่เท่ากัน นั่นคือไม่ linear อันนี้คงเข้าใจเนาะเพราะฉะนั้นคำว่า linear ก็คือเวลาเราหมุนนี่นะ สมมุติว่าผลิตความถี่ได้ร้อยเฮิรตซ์สมมุติร้อยเฮิรตซ์ถ้าเราปรับปรับปรับเกือกม้าไว้ตรงกลางนี่นะครับ ถ้าความถี่สูงสุดร้อยเฮิรตซ์เราปรับนี่นะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางมันก็ได้เท่าไหร่ ก็ได้ห้าสิบเฮิรตซ์ใช่ไหมถ้าร้อยเฮิรตซ์สูงสุดนี่แหละผลิตได้ร้อยเฮิรตซ์สมมติสมมติ วงจรนี้ผลิตได้ร้อยเฮิรตซ์ถ้าเราปรับเกือกม้าไว้ตรงกลาง มันก็อยู่ที่ห้าสิบใช่ไหมครับห้าสิบเฮิรตซ์ใช่ไหมปรับไว้ตรงกลางนั่นคือเขาเรียกว่านี่ linear แต่วงจรนี้นะครับก็จะทำการปรับตั้งแต่สอง สองเฮิรตซ์ถึงห้านะครับถึงห้ากิโลเฮิรตซ์นั่นเองตั้งแต่สองเฮิรตซ์นะ โดยไม่มีการผิดพลาดเลยนะครับ ในการที่เราจะทำให้มันมีเสถียรภาพนี่ทรานซิสเตอร์พวกนี้ต้องมีคุณสมบัติเหมือนเหมือนกันนะครับทรานซิสเตอร์ทั้งหมดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ อันนี้วงจรนี้ก็คือเป็นการจัดนะครับจัดแรงไฟนะครับอันนี้วงจรจ่ายกระแสคงที่นั่นเองนะครับจ่ายให้แก่ ไอ ซี ที่ขาหกนี่แหละนะครับนะครับ เป็นการปรับเกือกม้านี่ก็จะความถี่ก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ตาม วี อาร์ หนึ่ง นี่แหละตาม pot นี่นะครับ กระแสไฟก็จะเข้าไปยังเข้าไปชาร์จยัง C นี่แหละนะครับ เห็นไหมครับว่ามันก็จะต่างกับวงจรทั่วไปเห็นไหมครับ เป็นการเพิ่มทรานซิสเตอร์เข้าไปนะครับ อันนี้ ท่านก็คงพอจะเข้าใจเนาะว่า คิว หนึ่ง Q คิว หนึ่ง คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คิว สี่ โอ้ไม่ได้เขียนไว้เนาะทรานซิสเตอร์สี่ตัวนี่นี่อ่ะทรานซิสเตอร์สี่ตัวนี้ ก็เป็นวงจรจ่ายกระแสคงที่นะครับเพื่อมาชาร์จ C นะครับเพื่อมาชาร์จ C ที่ขาหกของ ไอ ซี นี่แหละนะครับห้าห้าห้า ไอ ซี ฮะนะครับ ส่วน อาร์ สิบ เค นี้นี่นะครับ ส่วน อาร์ สิบ เค ที่ต่ออยู่ที่ขาห้านี่นะครับ ค่า สิบ เค นี่ก็จะต่อลงกาไว้นะครับ จะเป็นตัวกำหนดให้การชาร์จอยู่ในช่วง หนึ่งส่วนสี่ ถึง หนึ่งส่วนสอง ของแรงดัน ภาคจ่ายไฟนี่แหละ นะครับ อันนี้ก็คงพอจะทำให้ท่านได้ นำไปใช้งานนะครับ ในลักษณะที่ตัวนี้อาจจะเราอาจจะเป็น pot เกือกม้า หรือจะเป็น ใช้อะไร volume เอาเราเรียกทั่วๆไปนะ นะครับจริงๆคำว่า volume นี่ เราเรียก pot นี่แหละนะครับแต่เราติดปากว่า volume volume มันแปลว่าอะไร volume ปริมาตรใช่ไหม <laughs> นั่นแหละเอาจะเรียกว่า volume ก็ไม่เป็นไรขอให้เข้าใจว่า นะครับตัวนี้ ก็จะ ปรับความถี่ได้ มีความเป็นเชิงเส้นนะ ตามที่ผมเปรียบเทียบกับไม้บรรทัดให้ฟังนั่นแหละพอเข้าใจนะครับซึ่งวงจรทั่วไปมันไม่มีอะไรมันมีแค่นี้ นะครับใช้แรงไฟผ่านเกือกม้ามา ผ่านเกือกม้าปรับแล้วก็มาชาร์จที่ C แต่ตัวนี้มันจะมีพิเศษหน่อยนะครับ อ่านะครับตรงนี้ก็จะผลิตความถี่ ได้ตั้งแต่ สองเฮิรตซ์ นะครับถึงห้ากิโลเฮิรตซ์นั่นเอง นะครับบางครั้งเราทำขึ้นมานี่มันอาจจะไม่สองนะอาจจะอยู่ที่สามเฮิรตซ์ก็ได้สองถึงสามเฮิรตซ์เริ่มเริ่มต้นนี่ต่ำสุดนะนะครับสองถึงสามไม่สองก็สามแหละจนถึง ห้ากิโลเฮิรตซ์นะครับ ด้วยความเป็นเชิงเส้นและก็มีเสถียรภาพนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ นำไปประยุกต์ใช้งานตามที่ท่านต้องการได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเกือกม้าหรือ volume มีไหมล่ะ volume เขามีไหมล่ะ ห้าร้อย เค ห้าร้อย โอห์มนี่ตัวนี้ นะไม่แน่ใจนะครับก็ต้องหามาใช้หามาทำกันครับ <coughs> ครับก็ คลิปหน้า นะครับเราก็ไป ดูย้อนอก็จะเป็นคลิป วิทยุนะ ไปต่อตอนสองกัน อันนี้เอามาเอามาเอามาคั่นรายการ จะได้ไม่เซ็งกันนะให้มันมีหลายๆเรื่องนะครับ ครับสวัสดีครับ